รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องรถ รถยนต์ที่เป็นรถคลาสสิกหรือรถโบราณที่หลาย ๆ ท่าน บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วย เพราะว่าเป็นรถที่เก็บแล้วหลาย ๆ ท่านก็จะเก็บไว้ชื่นชมที่บ้าน แต่ครั้งนี้รถโบราณหรือรถคลาสสิกเหล่านี้ได้ออกมาวิ่งบนท้องถนนขับได้จริงครับ ไม่ใช่ว่าเก็บอย่างเดียว ขับบนท้องถนนชมวิวที่เมืองหัวหินได้จริง เป็นหัวหินวินเทจเกี่ยวกับรถโบราณรถคลาสสิกยนต์โฉมกันได้ครับ กับรายการของเรา inforlife ที วี มีให้ท่านชมรถโบราณ ผมยังชอบนะครับหลาย ๆ คัน ซึ่งไม่เคยเห็นบนท้องถนนเลย แต่งานหัวหินวินเทจรถที่เป็นคลาสสิกรถโบราณได้ออกมาจากบ้าน ย้ายมาขับบนท้องถนนให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมครับว่าหัวหินวินเทจนั้นจะสวยงามขนาดไหนกับรถคลาสสิกต่างๆ ที่ได้เดินทางร่วมกับรายการครั้งนี้เดี๋ยวไปชมเลยครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and try. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
Drive.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง ฮอตนิว
If I told you, you should be weak and wilting and timid, as if the very air around you were targeted and terrible. But that's Namby-pamby, Lulu. I'm not afraid of anything. My dear, do you wish to be a star? A great star? Oh, you wish to dispute the championship with Mister James J. Jeffries. Now, that's more like a lady.
หัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ สิบเก้า คาราวานรถโบราณแห่งความทรงจำ สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย ร่วมกับโรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ท หอการค้าจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลเมืองหัวหิน และททท.จัดคาราวานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ สิบเก้า รำลึกถึงวันเวลาแห่งความทรงจำกับขบวนรถโบราณและรถคลาสสิกกว่า ห้าสิบ คัน คุณขวัญชัยประภัสพงษ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ปีนี้สมาคมจัดงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ สิบเก้า ในแนวความคิดวันเวลาแห่งความทรงจำ Time to Remember ภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยร่วมกับโรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ท และหน่วยงานภาครัฐได้แก่ หอการค้าจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลเมืองหัวหิน และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณนวัฒน์ อรุณคง ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ท ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานได้เปิดเผยว่า โรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติ และความไว้วางใจจากสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ ให้เป็นสถานที่จัดงานแถลงข่าวและงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรด ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยพร้อมให้ความร่วมมือประสานงานกับทุกภาคส่วน เพื่อให้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ขบวนคาราวานประกอบด้วยรถโบราณและรถคลาสสิกมากกว่า ห้าสิบ คันนำโดย นำโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta สามร้อย ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง Mini Cooper Mark วัน ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ Fiat Topolino ห้าร้อย ซี ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า พร้อมเจ้าของรถแต่งตัวย้อนยุค เดินทางออกจากพิพิธภัณฑ์คนรักรถ Auto Rendezvous Museum Bangkok ถนนประชาอุทิศกรุงเทพ มุ่งสู่จุดหมายแรกคือการเข้าชมโครงการต่างๆในศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีหอการค้าจังหวัดเพชรบุรีจัดต้อนรับขบวนคาราวาน โอกาสนี้สมาคมได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน โรงเรียนประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นมุ่งสู่โรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ท ร่วมงานสังสรรค์พูดคุยกับเจ้าของรถโบราณในหัวข้อ นี่แหละรถคันรัก ณ ริมชายหาด วันที่สองสมาชิกคาราวานรับประทานอาหารเช้าที่ห้องสตาร์ท ก่อนเดินทางไปโรงเรียนบ้านปลือน้อย ปากน้ำปราณ เพื่อมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมชุมชน กลุ่มประมงพื้นบ้าน ชมรมธนาคารปู ปล่อยปูไข่ลงทะเล เลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากทะเล และสินค้าพื้นเมืองก่อนจะแวะรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารอุดมโภชนา ช่วงบ่ายเคลื่อนขบวนไปต้นตาลสามต้น แลนด์มาร์คที่สำคัญของย่านนี้ ชมวิวสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในอำเภอปราณบุรีและประจวบคีรีขันธ์ แล้วพักผ่อนที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของสิริพงษ์บูรณพันธ์ อุปนายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย ก่อนเดินทางกลับมาร่วมงานวินเทจคาร์กาล่าดินเนอร์ ณ ห้องราชพฤกษ์โรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ท
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. If you can't say anything real nice, it's better not to talk at all, is my advice.
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วงเกร็ดความรู้
ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของผ้าเบรกรถยนต์ ผ้าเบรกรถยนต์ก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อให้เราเลือกแต่ที่สำคัญคุณภาพของผ้าเบรกนั้นแตกต่างกันยังไงรถแข่งเขาใช้ผ้าเบรกแบบไหนรถบ้านใช้ผ้าเบรกแบบไหนผ้าเบรกรถแข่งจะต้องทนอุณหภูมิได้สูงมากทีเดียวครับอย่างผ้าเบรกรถแข่งเนี่ยอ่าอุณหภูมิที่ใช้อยู่ผ้าเบรกที่ใช้อุณหภูมิต้องทนได้ถึงแปดร้อยองศา รถบ้านรถบ้านก็จะมีตั้งแต่ สามร้อย ห้าร้อย องศาอยู่ที่นิสัยของคนขับ ขับรถเร็วไหมเบรกแรงไหมเบรกกระชั้นชิดไหมต้องเลือกผ้าเบรกให้ถูกนะครับเวลาไปที่อู่เปลี่ยนผ้าเบรกหรือเวลาที่ท่านเข้าศูนย์เปลี่ยนผ้าเบรกท่านต้องคำนึงถึงตัวเราว่าเราขับรถแบบไหนต้องการเบรกหนักๆหรือว่าเว้นเว้นระยะเบรกห่างๆถ้าเอาเอาง่ายๆก่อนเอาท่านที่เบรก safe safe เว้นระยะห่างๆยกคันเร่งก่อนเบรกก็ใช้ผ้าเบรกธรรมดาทั่วไปได้อันนี้ไม่เป็นไรแต่ท่านผู้ชมที่ใช้รถด้วยความเร็วสูงแล้วเบรกหนักๆรถที่ต้องไปต่างจังหวัดจะต้องขึ้นเขาขึ้นที่สูงลงที่ชันอันนี้ต้องคิดให้ดีครับเพราะว่าเวลาที่ท่านขึ้นไปแล้วไม่มีปัญหาครับกับเรื่องเบรกแต่เวลาที่ท่านลงมาหลายๆท่านเจอปัญหาเบรกลื่นเบรกหายเบรกจมอันนี้ท่านต้องคิดให้ดีเลยครับอันดับแรกเรื่องผ้าเบรกทนความร้อนไม่ได้เพราะว่าการเบรกเวลาลงที่ชันหรือเบรกที่หนักๆต่างๆจะต้องใช้แรงกดเบรกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผ้าเบรกเราทำงานหนักร่วมกับจานเบรกเสียดสีกันมากๆเข้าเขาไม่มีระยะที่จะระบายความร้อนออกผ้าเบรกก็จะร้อนน้ำมันเบรกก็จะเดือดพอน้ำมันเบรกเดือดและผ้าเบรกเกินองศาที่เขาทนได้ก็จะเจอปัญหาครับเบรกลื่นเบรกหายเบรกจมท่านที่ใช้รถด้วยความเร็วก็ต้องเลือกผ้าเบรกที่องศามากขึ้นจากปกติท่านใช้ที่สามร้อยองศาอุณหภูมิสามร้อยองศาก็ขยับไปเป็นห้าร้อยองศาเพื่อลดปัญหาเรื่องผ้าเบรกทนความร้อนไม่ได้อย่าลืมนะครับท่านที่เดินทางไกลต้องใช้ผ้าเบรกให้ให้ถูกต้องแล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยก็ต้องใช้ผ้าเบรกให้ถูกต้องอย่าคิดแต่ว่าเอาถูกๆไว้ก่อนอันตรายจะเกิดกับท่านได้เวลาที่ท่านเบรกย้ำๆหรือเบรกกระชั้นชิดอาจจะไม่ค่อยอยู่อันนี้ฝากไว้นิดนึงเรื่องผ้าเบรกส่วนรถแข่งนั้นเขาใช้ผ้าเบรกที่อุณหภูมิสูงเพราะว่าเขาใช้เบรกบ่อย ผ้าเบรกรถแข่งก็ต้องขยับอุณหภูมิขึ้นมาผ้าเบรกสำหรับการแข่งขันจะไปใช้กับรถบ้าน อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับไม่เหมาะ เพราะว่ารถแข่งเขาใช้อุณหภูมิที่สูงแต่รถบ้านอุณหภูมิไม่ถึง อุณหภูมิความร้อนของผ้าเบรกไม่ถึงนั้นก็จะเกิด มีเสียงดัง ถามว่าบางท่านทำไมเบรกดังอีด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 อ่ามันก็จะมีเรื่องของฝุ่นที่เข้าไปอยู่ในเบรกแต่ผ้าเบรกรถแข่งถ้าไปใช้กับรถบ้าน ในเมื่ออุณหภูมิเขาไม่ถึงผ้าเบรกนั้นมันแข็ง พอผ้าเบรกแข็งมันก็จะไป กินจานเบรกของ รถเรา ผ้าเบรกของ Nexzter ที่ผมเอามาใช้เนี่ยมันจะเป็น ตัวเนี้ยผมใช้กับ Endurance สิบชั่วโมงมาแล้วครับ คนความร้อนวิ่งสิบชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกเลย ก็จะ นี่ครับ อันนี้คือ อย่างหนาครับที่สำหรับแข่ง Endurance ไม่ใช่ว่าเราจะไปสั่งเขาหนาๆมาใส่รถบ้านแล้วนะครับเพราะว่าตัวก้ามปูเบรกของเรานั้นจะไม่กว้างพอที่จะ ใส่กับผ้าเบรกที่หนาๆ อืม อันนี้คือเราใช้สำหรับวิ่ง Endurance อันนี้คือความความร้อนในแปดร้อยองศา อ่า ส่วนของ รถบ้าน อันนี้ผมใช้ทดสอบด้วยการวิ่งแล้ว อันนี้ เนกเตอร์ให้มา ผมไปทดสอบวิ่ง กรุงเทพหลวงพระบาง เที่ยวที่ประเทศลาว ผมใช้ผ้าเบรกตัวห้าร้อยองศา รถบ้านนะครับรถบ้านผมเดินทาง ทั้งหมด สี่พัน กิโล สี่พัน กิโลในการท่องเที่ยวเดินทางของผมไปที่ประเทศลาว ก็ใช้ผ้าเบรก เนกเตอร์ตัวห้าร้อยองศา ขึ้นเขาลงห้วย อยู่แน่นอนเพราะว่าเป็นรถบ้าน ผมใช้เสร็จแล้วผมทดลองถอดออกมาครับ ผ้าเบรก สี่ สี่พันกิโล ผมวิ่งระยะทางผมใช้ในเวลาในการเดินทาง สามวัน สามวัน สี่พันกิโล ผ้าเบรก สึกไปนิดเดียว ผมถอดออกมาเช็คดูว่าสึกหรอเยอะไหมแล้ว รอยเผาไหม้รอยไหม้ของผ้าเบรกเยอะไหมกับผ้าเบรก อุณหภูมิห้าร้อยองศายังใช้วิ่งได้อีก เป็นหมื่นๆโล อันนี้ก็จะเป็น ของรถแข่ง ที่แข่ง ไม่ใช่ Endurance เป็นแข่ง sprint race ทั่วไป ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองสนามหน้าเราจะใช้ผ้าเบรกตัวนี้ในการแข่งขัน ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกครั้งหนึ่ง ฝากไว้นิดนึงครับกับการเดินทางหน้าฝนแล้ว พายุเข้า เรื่องเบรกเรื่องยางครับ ต้องหมั่นดูนิดนึงอ้อที่สำคัญ เรื่องลมยาง ท่านผู้ชมคิดว่าหน้าฝนเราจะต้องลมยางแข็งหรืออ่อน ผมเคยเข้าใจผิดมาครับว่าฝนตกเราจะต้อง ลมยางจะต้องอ่อน แต่จริงๆแล้วผมเคยทดสอบครับ หน้าฝนใช้ลมยางอ่อนไม่เหมาะครับ เพราะว่าตัวเนื้อยางเขาจะยุบตัวได้ ทำให้รถมีอาการ ยวบหรือย้วยมีอาการครับ เพราะฉะนั้นหน้าฝนจะต้องเติมลมยางที่แข็งขึ้นมา กว่าปกตินิดนึง
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
ช่วงสาระดี
ประภาคารรีสอร์ทสองนะคะ อยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ รีสอร์ทของเราเนี่ยจะมีอยู่สองสาขา มีประภาคารรีสอร์ทสาขาหนึ่งกับประภาคารรีสอร์ทสาขาสอง ทั้งหนึ่งและสองอยู่ใกล้กัน อยู่ห่างกันประมาณร้อยเมตรนะคะ ทั้งสองสาขาเป็นรีสอร์ทติดทะเลทั้งคู่ ทีนี้ จะพูดถึงประภาคารรีสอร์ทสอง ประภาประภาคารรีสอร์ทสองเนี่ยจะมีห้องพักอยู่ทั้งหมด ห้าสิบห้า ห้อง จะแบ่งเป็นห้องพักแบบสองคน สี่คน หกคน และ สิบสองคน ห้องห้องพักเอ่อสองแบบสองคนมันก็จะมีเป็นแบบวิลล่าและเป็นโรงแรมนะคะ ถ้าเป็นวิลล่าเนี่ยราคาห้องจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถ้าเป็นโรงแรม ก็จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ราคาห้องพักอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบ เหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด แปด ห้อง ราคานี้ก็จะย่อมเยานิดนึงอยู่ที่ราคา แปดร้อย บาท ความต่างก็แค่ว่าอพาร์ตเมนต์ตัวนี้จะไม่เห็นวิวทะเล แต่สามารถจอดรถหน้าห้องได้ ห้องพักอีกแบบหนึ่งคือห้องแบบ สี่ คน สี่ คนราคาห้องละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ห้องนี้ห้องนี้นะคุณแอร์ แล้วก็ ห้องพัก หก คนราคา สองพันห้าร้อย นะคะ ห้องพัก สิบสอง คน ราคาห้องละ ห้าพัน บาท ซึ่งตรงนี้เราจะตอบรับเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าที่มาทั้ง เป็นแบบครอบครัว เป็นกลุ่มใหญ่ หรือต้องการที่แบบมาปิด meeting เป็นจอยเป็นกลุ่ม แล้วก็มีกิจกรรม กันเองส่วนตัวในห้อง ซึ่งแต่แต่ละขนาดเราจะรองรับ กับกลุ่มลูกค้าพวกนี้ได้ ทีนี้ไฮไลท์ของรีสอร์ทเราเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการปิ้งย่าง บรรยากาศติดทะเลนะคะ เราจะ open ให้ทางลูกค้าเนี่ยสามารถนำอาหารเข้ามาทานที่นี่ได้ ซื้ออาหารของสดจากที่ตลาดซึ่งอยู่ติดกับติดกับรีสอร์ทเนี่ยเข้ามาปิ้งย่างมา ทำมาปรุงกันเองที่นี่ แล้วก็ อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ แต่สัตว์เลี้ยงเราก็จะมีเงื่อนไขเช่นอย่างเช่น ถ้าเป็นน้องเป็นเป็นสุนัข เราอาจจะขอว่าเป็นไซส์เล็ก เอ่อนอกนั้นก็จะเป็นน้องแมวน้องอะไรก็ก็ได้หมดอะค่ะเราก็รับได้ อืม
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้รับชมรายการ inforlife กันไปได้รับชมรถโบราณรถคลาสสิกรถที่แบบหายากๆที่วิ่งตามท้องถนนแต่ในงานหัวหินวินเทจมีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับรถโบราณคลาสสิกเหล่านี้ก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างครับท่านผู้ชมที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือไปไม่ไกลจากกรุงเทพนักก็จะมี ที่พักที่สัตหีบ เป็นประภาคารรีสอร์ทประภาคารรีสอร์ทครับลอง search เข้าไปดูกันว่าสถานที่แห่งนี้ก็จะอยู่ติดริมทะเลแล้วยังมีตลาดสดที่อยู่ใกล้ๆสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการไปปิ้งย่างกับครอบครัวหรือนำสัตว์เลี้ยงไปพักที่นั่นได้ สุดท้ายนี้กาก้าก็อยากจะขอฝากติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ inforlife ที วี รวมไปถึง เฟซบุ๊กของกาก้านวินยาศรีก็คอยติดตามกันด้วยจะมีสาระดีๆอะไรไหมท่านผู้ชมได้รับชมหรือไปเที่ยวชมการแข่งขันอะไรก็ฝากติดตามกาก้าได้สวัสดีครับ